ภายในเดือนเดียวนะครับ พอร์ตผมแตกแล้วก็หายหมดเลยเงิน ที่ผมจะเก็บไว้ใช้คือเรื่องราวหลังจากนี้เนี่ยคือผมบอกเลยว่ามัน มันเป็นก้าวที่ผม ผมบอกว่าผมเดินทางผิด กับการที่เราได้ตัดสินใจทำในครั้งนั้นไป คือเงินก้อนนั้นนะครับ เงินก้อนนั้นที่เหลือในกระเป๋าผมเนี่ยนะ เมื่อผมกลับมาเทรดอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ผมเติมเข้าไปเนี่ย แต่ผมกลับมาเทรดโดยการที่เปลี่ยนใหม่ แต่ก่อนเราใช้พอร์ตเล็กๆนะครับ ประมาณร้อยเหรียญโดยประมาณ คือเวลาถ้าเรารู้สึกว่ามันเวลามันเราพอร์ตแตกหรือเราเสียไปเนี่ย ก็ถือว่าเป็นเงิน สามพัน บาทไม่ได้อะไรเยอะแยะมากมาย
ครับ
แต่พอผมมีมีเงินทุนในกระเป๋าเนี่ยเยอะแล้วเนี่ย ผมก็เปลี่ยนใจว่าถ้าเกิดว่าเราขนาดเรา สามพัน
อืม
สามพัน บาทนะ
อืม
เรายังทำกำไรได้เป็นเกือบแสนเลย อ่าแล้วถ้าเกิดทุนเราเยอะขึ้นล่ะ แล้วถ้าทุนเราเยอะขึ้นล่ะ ผมคิดว่ามันคงจะมากกว่าแสนในช่วงนั้น
อืม
คือเป็นจุดเปลี่ยนเลยว่าผมจากนั้นอ่ะผมเติมพอร์ตที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ด้วยเงินทุนที่เยอะขึ้น
อืม
เพื่อมีความหวังว่าจะทำกำไรได้มากขึ้นในตอนนั้นที่ผม
อืม อืม
กลับเข้ามาเทรดอีกทีตอนที่ถอนออกไปแล้วแสนเกือบแสนนั่นน่ะพอทุนผมเยอะขึ้น ผมรู้สึกว่าผมเกิดความโลภมากขึ้น
อืม
เพราะว่าขนาด สามพัน เอ่อ สามพัน บาทหรือร้อยเหรียญเนี่ยยังสามารถทำได้แสนเลย แล้วถ้าเกิดว่าผมกดล็อตใหญ่ขึ้นในพอร์ตที่ใหญ่ขึ้น คิดว่า
อืม
สองแสน สามแสน น่าจะมาได้ไว
อืม
อ่าจากนั้นเนี่ยคิดดูว่าทุนที่ใหญ่ขึ้น ผมกดเทรดเข้าไป